สวัสดีครับผมนะครับช่อง เลิศฤทธิ์ไชยเลิศนะครับมื้อนี้กสิมากิน นี่นะครับใส่ละเห็นบ่ ยำกุ้งนะครับยำกุ้งนะครับนี่ ยำกุ้งนะครับผมกสิมียำกุ้ง นะครับ แล้วก็จะมีข้าวปุ้นนะครับเอาข้าวปุ้นมาใส่น้ำ มีข้าวปุ้น ใส่ละโอ้คือยาวแท้ นี่นะครับข้าวปุ้นมาใส่ ปราบ มานะครับ วันนี้มากินยำกุ้งน้ำกันนะครับ ที่แรกว่าสิ สั่งกุ้งสดนะครับปกติกินเป็นกุ้งสดนะครับ กินเป็นกุ้งสด แต่มื้อนี้เลยเอาลวกมานะครับ กินหลายบ่ได้เป็นขี้กระตือก ยำกุ้งนะครับผม แล้วก็จะมี แคบหมูทรงเครื่องนะครับแคบหมูทรงเครื่องนะครับในแป๊บนึงนะแกะก่อน <coughs> วันนี้มารีวิวนะครับรีวิว ยำกุ้งนะครับ ร้านพี่ตั้งนะครับ ยำครกแตกนะครับบายหมูตั้งนะครับมารีวิวของเพิ่นซะก่อน นะครับเพิ่นเขาจะเปิดร้านเป็นทางการมือแรกนะครับ สั่งมาลองเมืองซะก่อน แคบหมูทรงเครื่องนะครับแคบหมูทรงเครื่อง ใส่ลงไป โอเค โอ้อยาก แคบหมูทรงเครื่องนะครับ มีอยู่สองห่อแบบนี้ ซิมมึงก่อน อู้ลืมซ่อน อันเอาซ่อนมาให้จะคันเนี่ย ถ้าได้สดน้ำยำเดี๋ยวจะเอายำให้เบิ่งชัดๆนะครับ ว้าว ยำกุ้งนะครับยำกุ้งทรงเครื่อง นี่โอ้ยแมงวันแมงวันเห็นแมงวันอยาก โอ้ย ยำกุ้งนะครับ ปกติกินแตะกุ้งดิบเลย นะครับวันนี้กินแบบลวกบ้างนะครับ กินแบบลวกน้ำย่านเป็นชีกระตือก บ่ค่อยได้ทายทอง <laughs> แซ่บ นะฮะ น้ำยำจี๊ดจ๊าดดีครับ แซ่บ น้ำยำจี๊ดจ๊าดนะฮะ กุ้งลวกครับ กุ้งลวก น้ำยำใส่ลงไป แคบหมูทรงเครื่องครับ แบบข้าวปุ้น ต้องจัดต้องเฮีย <laughs> โอ้ ทั้งคืนทั้งย่อยครับ <coughs> ผู้ขนายแมงวันเลย กุ้งเน้นๆนะครับ กุ้งเน้นๆ ราดน้ำยำลงไป ยำกุ้งนะฮะ แบบ น้ำยำฮะ น้ำยำจีดจัด เปรี้ยวหวาน ถึงใจมาก ก็ได้ว่า เรื่องอันไปเกณฑ์ทหารสู่ฟัง นะครับ ผู้ลางคนนั่นถามเขามาหลาย กำลังใจหลายนะครับว่า ติดทหารอีหลีบ่นะครับ <coughs> ติดอีหลีนะครับเดี๋ยวมาบอกสู่ฟัง ว่าเป็นจังไหนมาจังไหน นะครับ <coughs> สับ ง่าย ว่าถึงเรื่องคัดทหาร <coughs> ข่อยไปคัดมือใดวะ มันที่เท่าไหร่วะมันที่10บ่วะถ้าจำบ่ผิด10 เมษา 10 เมษามาหัน ผ่านมานะครับ10 เมษาไปคัดทหาร ไปหอดเขาก็สิไล เป็นตำบล ตำบลนั่นตำบลนี่ ตำบลนั้นตำบลนี้ ยืนเข้าแถวเรียงกันเป็นตำบล แล้วก็สิไลซื้อ หมายเลข โน่นนั่นนี่ นายอันนั้นนายอันนี้ครับไป เขาอยู่อันตำบลเดือด ไปบ่ทันเขาอ่านรอบแรก ไปสวย หลายไปบ่ทันเขาอ่านนี่รอบแรกหมู่เขาก็ไปรายงานตัวเขาไปนั่ง ยื่นเอกสารเขาก็มีอีหยัง พันเต็มเขาก็เขียนเลขไป ค่อยไปบ่ทันพี่น้องไปบ่ทันรอบแรก เพราะว่า รอบแรกผ่านไปแล้วเอิ้นซื้อบ่ทันได้มาไปบ่ทัน ค่อยรอรอบสอง รอบสองก็นั่งถ่า เขาจนเอิ้นแล้วเบิดพุ่นละ เบิดสุอย่างทั้งพวกไปผ่อนผันพวก ตำบลอื่นนั่งสิแม่ตำบลถัดไปแล้วเขาจะงอมา พวกที่มาบ่ทัน กลับไป ก็ไปถอดเสื้อ ถอดเสื้อเสร็จแล้วเขาก็ ยื่นเอกสารมันที่มีใบ เพิ่นใบอย่างที่เขาต้องเตรียมไปนะ แล้วก็บัตรประชาชนเขาก็ไปถอดเสื้อปั๊บปั๊บปั๊บ เขียนเบอร์ ตอนนั้นคอยได้หมายเลขเท่าไหร่วะ จำบ่ได้ ไปครับ <coughs> ไปเรียบร้อยแล้วครับไปนั่งรอตรวจร่างกาย นะครับถ้าเขาเอิ่นซื้อตรวจร่างกาย แล้วเขาสิเอิ่น ถึงคิวกลับไป เขาสิเอิ่น นายสถิระว่าหั่น ผมย่างเขาไปนั่ง ก็ติดซอยประวัติบ้าง ผู้ใดมีโรคประจำตัวมีหยัง ให้แจ้ง แพทย์ผู้ที่ตรวจ สภาพร่างกายนะครับให้แจ้งเขา <coughs> บางทีเนี่ยเขาสิตรวจร่างกาย ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ให้ ยื่นแขนยื่นขาก็ว่ากันไป เรียบร้อยแล้ว ก็รอ เคลื่อนว่ารออย่างว่ารอวัด รอวัดเกณฑ์นั้น ตรวจอันจับใบดำใบแดงนี่ละ รอเขาสิมีวัดส่วนสูงวัดส่วนสูงวัดรอบอก ส่วนสูงรอบอกนะครับ <coughs> เขาก็ดีใจ เขาเจ้าว่า ก่อนที่ไปเขาเจ้าว่า มึงผู้น้อยบ่ถือทหารนะครับเอิกบ่ได้ อุ่นใจไปแล้วประมาณนึง ไปฮอดตอนวัด หน้าเอิกนี่บ่มั่นใจว่าเขาที่เอาเท่าไหร่วะ หน้าอก เท่าไหร่วะแต่ว่าส่วนสูงน่าจะ150บ่วะ ส่วนสูงเขาเท่าไหร่น่ะจะจำบ่ผิด150 160นี่ล่ะขึ้น ค่อยสูง165 65พอดี วัดรอบอก ได้80 83รอจับใบดำใบแดงวะหัน เอาเด้อ ขึ้นยากแล้ว เพราะว่ามือนั่นคนไปผ่อนผันหลาย คนไปผ่อนผันมือนั่น140คน ที่ไปผ่อนผันมือนั่นแม่มึง เหลือจับใบดำใบแดงเครื่องต่อเครื่องอ่ะไปผ่อนผันกับแบบ ไปจับ ขอผ่อนผันกับจับ เครื่องต่อเครื่อง แม่มึง ใบดำเหลือ83ใบแดงเหลือประมาณโอ้ยใบดำนี่ประมาณ84 83ใบแดงกับประมาณ50กว่าเอา คือเปลือง ตอนนี้เขาที่ให้ ตัวแทน ผู้ใหญ่ของแต่ละตำบล จับฉลาก ลำดับที่ไปจับใบดำใบแดง <coughs> ตัวแทนตำบลทุกคอยนะได้จับได้ที่5ลำดับตำบลที่5ที่จับใบดำใบแดง ทั้งเบิดมือนั้นมี7ตำบล นะครับที่ไปจับกันมือนั้น มีอยู่7ตำบล แหม ตาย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  เขาก็ว่าใครจะสมัครโน่นนั่นนี่เขาก็สิเว้าไปเวลา รอจับใครประสงค์อยากจะสมัครนี่มันเลือกหม่องลงได้ นะครับแต่ว่าขาจับเขา จับได้ลงใส่คือจะต้องไปลงหันแต่ว่าถ้าสมัครนี่ คือถ้าคุณมี วุฒิม.6 มีวุฒิม.6 นี่คือถ้าสมัครคุณได้เป็นปีเดียวแล้วก็เลือกหม่องลงได้ แต่ว่า ถ้าจับเขาไปลงใส่คือลงหันได้เป็น2 ปีคือเอา แต่ว่าทำป.ตรี คุณสมัครได้เป็นแค่6 เดือน เป็นแค่6 เดือน วุฒิการศึกษา นั่นแหละก็2 ปี นะครับ เขาไปนั่งรอจับ คิดอยู่ว่า สมัครเอาวะ สมัครเนี่ย เลือกลงได้ลงใกล้ๆบ้าน แถวบ้านเนี่ยใกล้ๆกัน ไปบ่พอ3 โล ฮอดมีค่ายทหารอยู่ คิดแล้วคิดอีก หรือกูสิสมัครวะ คิดจังนึงกับย่านกับของจับได้ใบดำ เพื่อจับได้ใบดำบ่ได้ไปเลยเด้ เขาเลยเอาจังสี่ซะ เสี่ยงดวง ได้เป็นก็ได้เป็น รอดก็รอด ได้เป็นก็ได้เป็นเอาเสี่ยงดวงไปเลย ดวงมันมาจังไดไปของท่าน ก็เลยได้จับ ก็เลยได้จับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวบอกต่อนะครับ ก็เลยได้จับ <coughs> บัตรระวังล้อจับ บักตำบลแรกตำบลที่สอง ดำเกือบเบิด ดำดำดำแหมมึงใจบ่ดีแล้วก็ของตำบลที่ห้า <laughs> ก็ของตำบลที่ห้าเริ่มใจบ่ดีแล้ว <coughs> ตำบลหนึ่งตำบลที่สองมันเอาดำไปเกือบเบิดแล้วส่วนมากสิมีแต่ดำ มันนึกกัน ดำ ดำ ดนแดงสิมาอันเถื่อ แหมมึงดำก็ของกระนับไป บักนั่นดำบักนี่ดำต่อกันไป <laughs> ค่อยก็เริ่มขึ้นยากแล้ว ฮอดที่กับของไปปะเนี่ย แหมมึงอย่าว่าเด้อ ไปใจบ่ดีแล้ว มันที่มีอยู่อย่างหนึ่ง แถวบ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่เคยจับก่อนเขาสิบอกไปเลยว่า ถ้ามึงล่วงลงไปจับใบดำใบแดงใบใดโดดใส่มือมึงเหย่าเด้อว่า มึงเห็นมึงเอาถิ่มระดับใบแดงว่า ใบใดโดดใส่มืออันใดโดดใส่มือมึงบ่ต้องเอาว่า เอาถิ่ม เอาอันใหม่ว่า คอยกัน เอามาลองเบิ่ง แม่มึงสาธุนมมือใส่หัว ไอ้ผู้ขาได้ใบดำเด้อเว้ย จกเท่านั้นล่ะ <coughs> จกเข้าไป มีหนึ่งเด้งใส่มืออีหลี แบบเขาเจ้าเว้าเลย กูจังมันสิเด้งใส่มือนี่แหม นี่มันใส่มือ คือพ่อคำเขาเจ้าเว้าพอดีว่าเอากับคูเรียคูเรีย คูเรียย่างดี จกขึ้นมาเอาไปเขาเจ้า ใจจดใจจ่อดำดำจังได้กระดำ ดำ อ่านเท่านั้นล่ะเปิดออก ทหารบกผลัดที่สองลอยอะไร โอ้ยหาขวา อุ้ยข่อยเกือบ เข้าสุดลงพื้น เพราะว่าเท่านั้นล่ะแม่งเอ้ยทหารบกผลัดที่สองว่าท่านว่า ตกชลบุรี <laughs> ตกชลบุรี อุ้ย ผู้ใดก็สร้างอย่าบอกเด้อ แต่ว่าก็ ไม่ซีเรียสหรอกวะ เป็นก็เป็น สิได้เอาประสบการณ์ มาแชร์มาบอกสู่ พี่น้องฟังนะครับ ส่วน2 ปีช่วงนี้ก็กำลังเคลียร์ อีหยังกับของ ถึกช่วงโควิดพอดี งานก็ถูกยกเลิก งานก็ถูกยกเลิกไป ก็พอดี กำลังเคลียร์พวกน้องๆแดนเซอร์ พวกชุดกับของ นะครับไปเป็น2 ปีเขาสิได้เลิกกิจการซะก่อน นะครับเขาสิไปรับใส่ศาสตร์ซะก่อน นะครับผลัดสองผมไปตกชลบุรีนี่ทหารบก เข้ากรม วันที่3 พฤศจิกา ก็อีกโดนเตอร์พุ่นละเมื่อเตรียมตัวกับของ เตรียมตัวไปน้ำย่ำมันหนักกับของ นะครับ เดี๋ยวไปอยู่แล้ว ให้มาเล่าประสบการณ์ นะครับ ประสบการณ์ในค่ายฝึก นะครับโปรดรอติดตามนะครับยาวๆ อีกโดนเติบปุระเจ้าหนีโควิดพอดี งานล่ำก็ถึงยกเลิก นะครับ เฟลเลยมือนึง ทหารบกผลัดที่สองมัน ตาย ผู้ทางบ้านผู้ใดก็ว่า บ่ต้องขึ้นยากว่า ยังไงน่ะเอิกก็บ่ได้เป็นดอกทหารน่ะเอิกบ่ได้จอย แต่ฮอดครับ80 83หั่นน่ะเอิกรอจับใบดำใบแดงมัน โอ้ตาย เฟลเลยมือนึง แต่ว่ากะมันผ่านมาแล้วกะนั่นหยังดอก เตรียมตัวกับของเอา ช่วงนี้ เตรียมตัวแลนฟิต กับของ เพื่อบ่อยากให้มันหนักหลาย ขี้มูก ขี้มูกอะไรเพราะขี้มูก หัว แบบ นะครับ ประสบการณ์ ครับทหาร นะครับผม มาบอกสู่กันฟัง ประสบการณ์ การไปคัดทหาร คร่าวๆขอบคุณใส่ครับ <coughs> น้ำยำรสจัดจ้าน จัดจ้านดีแซ่บ น้ำยำรสจัดจ้าน กินแบบลวกกัดแซ่บเพื่อนไอ้นี่เขาจะกินแบบลวกเที่ยแรกนะครับ ปกติกินแต่กุ้งสดยำกุ้งสดตำกุ้งสดเป็นสัน วันนี้ได้ลองกินแบบลวกเบิ่งแซ่บเพื่อนนะครับ ได้อีกฟิลหนึ่ง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ท่ายท้อง กินดิบหลายอย่างเป็นขี้กระตือก แคบหมูอีกนะครับแคบหมูทรงเครื่องลงไป การมาว่าสู่ กันฟังนะครับ เรื่องเล่าค่อยหลายนะครับถ้าติดตามคลิปหน้าเขาจะมีเรื่องเล่าอย่างมาเล่าสู่ฟัง อุ้ยพี่น้องฟังเสียง แคบหมูถือน้ำยำมันแตกแกรบแกรบแกรบ นี่มั้ง ทั้งนี้อ่ะ กล่องโคตรเบื่อมันยังเห็บไปใช้ก็ไม่ได้ กินถ่ายคลิป แซ่บไปดีนะครับ น้ำยำมัน ถึงเครื่อง เอาถ่ายไปเนอะ โอ้แซ่บแซ่บ กุ้ง อะไร ขอบคุณป่ะ แล้วพอดี เอาโทรศัพท์ไทยนะ เฮ็ดปก โอ้ยแมงวันแม่ ห่วยอย่าพึ่ง โอ้ยคนไหนแมงวัน หลายคักยังวะ ผ้าบักมี่ ผ้าบักมี่กินบักมี่แมงวันมันได้กินนำมา โอ้แซ่บ อร่อย <laughs> แซ่บ บอกคือข้าวแก้ว กุ้งยั่วๆจ้า อร่อย <laughs> โอ้ ข้าวปุ้น ผักหอมเปรย์ หอมหน่อย ขอได้แมงวันครับก่อน มาแย่งกิน กุ้งยั่วๆจ้า อร่อย คุยก้อยแมงวันกินกับน้ำยำซะบ่ หลายพะโล้พองาน เยี่ยมจริงๆ นะครับ แซ่บ โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตน แคบหมูทรงเครื่อง อร่อย <laughs> คนที่ตรวจหมาคนนั่งเบิ่งนั่น ปานมามึงที่กินได้ หมานั่งเบิ่งข่อย แมงวันเนี่ย โอ้ฮอน ขออนุญาตพลิกทางนี้นะครับ แคบหมู มาในแมงวันเห็นเนาะ มาแม่ กินบ่ มา บ่ได้เอิ้นมึง หมาข่อยพี่น้อง มันอยาก อร่อย แซ่บแซ่บ อุ้ยเอาไว้ทำนี่เนาะข่อยนายแมงวันนะ เต็มเลยมาแย่งข่อยกินนะ เดี๋ยวข่อยเก็บแมงวันไปอ่ะ เก็บแมงวันไปลาบซะก่อนไปก้อย เก็บแมงวันมาก้อยใส่น้ำยำซะก่อนแมงวันหลายซะเหลือเกิน อ่ะ ตอนสุดท้ายยั่วๆจรา <laughs> เอา แมงวันเนี่ย หามเลย อ่ะคำสุดท้ายพี่น้องเท่ากัน